สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาไปตะลุยกินที่องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ไปกับเพื่อนก็คือมอนตี้ค่ะ เพจหมูนี้ต้องถ่ายนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราวิ่งตาม Google Map นะคะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งขับดีๆนะคะมอนตี้สู้ๆ
จ้า
วันนี้เราจะกินกี่ร้านกันดีมอนตี้
สามสิบไหม
เยอะไปเปล่า
อุ๊ยแค่สามสิบเอง
ไม่จริงค่ะไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นลดความอ้วนแล้ว ตอนนี้นะคะ ใกล้ถึงองค์พระแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมคะ องค์พระปฐมเจดีย์ข้างหน้าเลย
มาดูกันนะฮะว่าวันนี้ฝนจะตกไหมหรือว่าเราจะได้กินก่อน
ถึงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปจอดรถกันก่อน สามารถจอดรถใกล้ๆตลาดโต้รุ่งได้เลยค่ะ จอดฟรีนะคะ ร้านแรกนะคะ เรามาเริ่มกันที่ร้านตีคาเฟ่ขนมปังโบราณค่ะ เมนูเยอะมากทุกคนดูสิคะ ร้านนี้นะคะเขามีเมนูไส้สังขยาเยอะมากเลยค่ะ น่ากินทุกไส้เลยนะคะ ขนมปังโบราณนะคะชิ้นละสิบสองบาท แต่มันจะมีไส้เนื้อค่ะ ที่เป็นสังขยาทุเรียนนะคะชิ้นละสิบห้าบาท มีใบให้เขียนออเดอร์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเลือกเมนูกันก่อน วันนี้เอาเป็นไส้สังขยา แล้วก็เอาเป็นไส้เผือก ไส้ข้าวโพด แล้วก็เอาเป็นเนยนมน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็คือเมนูที่สั่งไปทั้งหมดนะคะ
สองสามสี่ห้าหกเป็นเจ็ดสิบสองบาทค่ะ
ร้านแรกนะคะโดนไปแล้วเจ็ดสิบสองบาท
ครับผม
ที่ร้านเขาก็จะเอาขนมปังไปนึ่งแบบนี้ก่อนนะคะ อันนี้เป็นไส้สังขยาข้าวโพดนะคะ ส่วนอันนี้เป็นสังขยาอัญชันนะคะ อันนี้เป็นไส้อะไรเหรอคะ
อันนี้เนยนมน้ำตาลค่ะ
นมข้นฉ่ำมาก พอใส่ไส้เสร็จนะคะ เขาก็จะเอามาห่อกับพลาสติกแบบนี้เลยค่ะ นี่ได้มาแล้วขนมปัง น่ากินมาก ไส้แรกนะ ของมอนตี้อันนี้ เป็นฝอยทองกับเนยนะคะ
อืม
อืมนุ่มมากนุ่มปะ อืม อุ้ย
นุ่มนะ หอมดีอ่ะมีฝอยทองด้วย
ดูน่ากินมากเลยอะ คือชิ้นละสิบสองบาทหมดเลยนะคะ วันนี้แพรสั่งเป็นอัญชันครีมข้าวโพดเผือกแล้วก็ใบเตยนะ นี่อันนี้เป็นไส้สังขยานะคะ สังขยาใบเตยแบบหอมๆเลยอะไหนชิมก่อน อืมเนี่ยแล้วสังขยาใบเตยเขาหอมมากเลยนะคะ แล้วแป้งก็คือเหนียวนุ่มสุดๆ อันนี้จะเป็นไส้สังขยาอัญชันนะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นสังขยาแบบนี้เลย
อร่อยปะรสชาติเป็นไงบ้างอ่ะ
อืม มันจะแบบ มีความแบบนมๆอ่ะแต่ว่าอัญชันเป็นแค่สีนะไม่ได้มีรสชาติร้านต่อมานะคะเป็นร้านขนมครกลุงแวบค่ะแพรชอบกินร้านนี้มากเพราะแป้งเขาจะมีความกรอบนะคะแล้วก็มีหน้าให้เลือกหลายตัว สวัสดีค่ะพี่มีหน้าอะไรบ้างคะ
ค่ะ
มีเผือกฟักทอง
มีต้นหอมข้าวโพดเผือกฟักทองมะพร้าวอันนู้นกะทิอย่างเดียวหนู
หนูเอาเป็นข้าวโพดผสมกับต้นหอมค่ะ
ได้เลยจ้า
หนึ่งกล่องนะคะตอนนี้กล่องสามห้าใช่ไหมคะ
ใช่มีสามห้ากับสี่สิบลูก
ถ้าสี่สิบได้เท่าไหร่เหรอคะ
สี่สิบได้แปดคู่ถ้าสามห้าได้หกลูก
อืมหนูเอากล่องธรรมดาพอค่ะ
ได้เลยจ้า
อุ้ยกะทิหน้าฉ่ำๆนะคะต้นหอมข้าวโพดหน้าโปรด อันนี้พี่เขากำลังจัดเป็นชิ้นอยู่นะคะ ขอบเขาจะเป็นขอบแบบกรอบๆค่ะ หน้าแรกนะคะเป็นหน้าต้นหอม ส่วนนี้นะคะเป็นหน้าข้าวโพด อืม
เป็นไงบ้าง
แป้งกรอบมาก นี่ค่ะแล้วอันนี้เขามีหน้ามะพร้าวด้วยนะคะอันนี้ป้าเขาแถมให้น่ารักมาก และที่ร้านนะคะเขามีขนมใส่ไส้ด้วยนะคะ ขายเป็นพวงละสามสิบห้าใช่ไหมคะ อันนี้ให้ชิมเหรอคะ
อ่า อันนี้เป็นใส่ไส้กะทิสดลูกอ่าเพิ่งทำมาใหม่ๆตอนเย็นเลยทำเสร็จป้าก็ออกร้านมาเลย
อ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าให้หนูชิมอันนี้ลูก
ขอบคุณค่ะอุ๊ยป้าเขาให้ชิมด้วยน่ารักมากเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะ
อ่า อ่า
ขออนุญาตหั่นข้างในก่อนนะคะ
อ่าข้างในเป็นไส้มะพร้าวอ่อนนะลูก
โอ้เป็นอัญชันด้วย
โอ้ยน่าน่ากิน
นี่นี่นี่ นี่นี่ อืม กะทิแบบมันๆนัวๆกำลังดีเลย อืมร้านต่อมานะคะเป็นข้าวมันไก่นครหลวงค่ะทุกคนมีทั้งไก่ต้มไก่ทอดแล้วก็ข้าวมันสเต็กหมูด้วย ไก่ไม่ตกนะไก่ไม่ตก น้ำจิ้มที่ร้านนะคะเป็นเต้าเจี้ยวแบบนี้นะ อันนี้แพทสั่งเป็นข้าวมันไก่ทอดด้วยนะคะ ดูกรอบมากค่ะ ข้าวมันไก่ทอดจานละสี่สิบห้านะคะให้ไก่ทอดเยอะมาก ส่วนไก่ต้มก็สี่สิบห้าเหมือนกันเขามีน้ำจิ้มไก่มาให้ราดด้วยนะคะ อืม แป้งกรอบมาก ข้าวมันร่วนดีนะคะไม่ค่อยเลี่ยน อร่อยจัดกินไม่หยุด ลองชิมไก่ทอดดูบ้าง แป้งกรอบปะ
กรอบมาก
แย่แล้วค่ะทุกคนอดกินแน่เลยฝนตกหนักมากดู
โอ้โหสองขวด
จากอินฟูนะคะเป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน จบการรีวิวเท่านี้ค่ะ
ก้าวไกลไม่ไม่ไม่ไปแล้วค่ะก้าวไกล
หลบมาซบ เช็ดน้ำตาที่ร้านกุ้งภูเขาไฟแทนนะคะเพราะว่าฝนตก